Hi guys, welcome back to my English channel. In this video, I'm going to talk about adverbs of definite frequency. สวัสดีทุกคนนะครับ ในวิดีโอนี้เราก็จะมาพูดถึงหลักการใช้คำกริยาวิเศษณ์ที่บอกความถี่บ่อยแบบเจาะจงชี้ชัด หลังจากที่ 2 คลิปที่แล้วเราได้รู้จักว่า adverbs of frequency เนี่ยคืออะไร มีกี่ชนิด และคลิปที่ 2 เราก็มารู้จักชนิดแรกก็คือการบอกความถี่บ่อยแบบไม่ชี้ชัด มาถึงคลิปที่ 3 เราก็จะมารู้จักอีกชนิดหนึ่งก็คือแบบที่เจาะจงชี้ชัดลงไปเลย เช่นประโยคสนทนา AB ที่เห็นอยู่นี้ครับ A ถามว่า How often will you write to me? บ่อยแค่ไหนที่คุณจะเขียนจดหมายส่งข่าวคราวมาถึงฉัน B ตอบว่า I will write to you monthly. ฉันจะเขียนมาถึงคุณเนี่ยรายเดือนเลยก็คือเดือนละครั้ง monthly หมายถึงเดือนละครั้งนะครับ
Okay.
ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดนะครับ เราลองมาดูความแตกต่างของคำกริยาวิเศษณ์แบบที่ 1 กับแบบที่ 2 กันก่อน เรารู้มาแล้วว่าแบบที่ 1 คือเป็นแบบที่ไม่สามารถระบุความชัดเจนลงไปได้ เช่นคำว่า often always usually นะครับ แบบที่ 2 คือแบบที่ชี้ชัดลงไป เช่นคำว่า every day once a week twice a year daily annually อะไรอย่างนี้นะครับ เราลองดูครับ สมมุติมีคนมาถามแล้วว่า How often do you go to the movies? คุณไปดูหนังบ่อยแค่ไหน ถ้าตอบแบบที่ 1 คือไม่ระบุชี้ชัดก็จะตอบว่า I go to the movie very often. ฉันไปดูหนังบ่อยมาก แต่ไอ้คำว่าบ่อยมากเนี่ยเราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าแค่ไหน แต่ถ้าเราตอบแบบที่ 2 คือ I go to the movie every day นี่ชัดมากก็คือฉันไปดูหนังทุกวัน นี่ชัดมากว่า เราจึงเรียกแบบนี้ว่าเป็นแบบเจาะจงชี้ชัด คือแบบที่ 2 หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า adverbs of definite frequency นั่นเองนะครับ โอเคครับ ไปดูรายละเอียดกันเลย มาดูการวางตำแหน่งในประโยคของคำกริยาวิเศษณ์ที่บอกความถี่แบบเฉพาะเจาะจงชี้ชัดแบบนี้กันนะครับ ว่าเขาวางตรงไหนได้บ้างนะครับ ง่ายๆครับ อันนี้จะง่ายกว่าแบบที่ 1 อีกนะครับ มีการวางอยู่แค่ 2 อย่างครับ มาดูอย่างแรกครับ อย่างแรกก็คือ the adverbs of definite frequency typically at the end of a sentence หมายความว่าปกติแล้วเนี่ยคำกริยาวิเศษณ์บอกความถี่แบบเจาะจงชี้ชัดนี้ จะถูกวางไว้หลังประโยคครับ เช่น The manager checks the toilets every other hour. สังเกตคำว่า every other hour หมายถึงชั่วโมงเว้นชั่วโมง เช่นนั้นประโยคนี้ก็หมายความว่าผู้จัดการเนี่ยจะไปเช็คความสะอาดของห้องน้ำเนี่ยชั่วโมงเว้นชั่วโมง แปลว่าไม่ได้ไปทุกชั่วโมงนะครับ แบบที่ 2 ครับ Sometimes some adverbs of definite frequency may go at the beginning of a sentence, usually for reasons of emphasis or style. บางครั้งคำกริยาวิเศษณ์บอกความถี่แบบเจาะจงชี้ชัดเนี่ยจะถูกวางไว้หน้าประโยค เพื่อการเน้นย้ำและให้ความสำคัญ เช่น every day More than 500 people die on our roads แปลว่ามันต้องเกิดสงครามหรือเกิดโรคระบาดอะไรสักอย่างหนึ่ง ปัจจุบันก็อาจจะเป็นโควิด -19 ก็ได้ใช่ไหมครับ นั้นจะเห็นว่าวางไว้ข้างหน้าก็ได้ในแบบที่ 2 แบบที่ 1 วางไว้ข้างหลังก็ได้ มีแค่นี้ครับจำง่ายๆ ถ้าไม่วางหลังประโยคก็วางอยู่หน้าประโยค เราลองดูรายละเอียดกันครับ แบบที่ 1 รูปแบบในการใช้คำกริยาวิเศษณ์ที่บอกความถี่แบบเจาะจงชี้ชัดในประโยคนะครับ คือมีการใช้คำว่า number บอก number ไปก่อน บอกจำนวนไปก่อน บวกกับคำว่า times แล้วใช้คำว่า time นะครับ แล้วบวก a ลงไป แล้วบวก period of time ช่วงของเวลานะครับ เช่น I go to school five times a week หมายความว่าฉันไปโรงเรียน 5 ครั้งต่อสัปดาห์ดังนั้นโครงสร้างแบบที่ 1 ที่เราจะเจอนะครับ ก็คือบอก number คือจำนวนก่อน ในที่นี้ก็ five เห็นไหมครับ แล้วบวกแค่คำว่า times ก็คือคำว่า times ตรงนี้ หลังจากนั้นก็ใช้คำว่า a article คำว่า a หรือ a เนี่ยนะครับ วางลงไป หลังจากนั้น period of time ในช่วงเวลานะครับ เป็นช่วงของเวลาก็คือคำว่า week นะอาจจะเป็น week อย่างเงี้ยอาจจะเป็น month อาจจะเป็น year ก็ได้ ในที่นี้ใช้คำว่า week ดังนั้นก็มาตามสุดเลยจำนวนก็คือ five times ก็ times ลงไปนะครับ สังเกตคำว่า times เติม s นะครับ เพราะว่าตัวนี้มีมากกว่า 1 นะครับ หลังจากนั้นก็ a ก็ a ไป period of time ก็ week ตามที่เราต้องการสื่อสารนะครับ โอเคนะครับ นี่คือรูปแบบที่ 1 เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนขยายของเขานะครับ ว่ามีตัวอย่างอะไรบ้าง จะได้เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นครับ 2. ใช้คำว่า every บวกกับ period of time เช่น Nancy calls her mother every day เห็นไหมครับ มีคำว่า every แล้วต่อด้วย period of time day เห็นไหมครับ อาจจะเป็น every day every week every month every year ก็ได้ แบบที่ 3 ครับ มีการใช้คำว่า on คู่กับ day of the week คำว่า day of the week หมายถึงวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นั่นแหละครับ จะใช้วันไหนก็ได้แล้วแต่เราต้องการจะสื่อสารนะครับ เช่น She does her work on Saturdays เธอทำงานทุกวันเสาร์ สังเกตคำว่า Saturdays เติม s นะครับ เนื่องจากว่ามีหลายวัน on Saturdays ถ้ามี on แล้วตามด้วยวันอย่างเงี้ย ให้เติม s ด้วย มันจะบ่งบอกว่าทุกวันนั้นนะครับ แบบที่ 4 ครับ เป็นการใช้รูปแบบของ ly at the end of the sentence หมายความว่า ly นี่หมายถึงคำกริยาวิเศษณ์ที่บอกความถี่บ่อยแบบเจาะจงชี้ชัดที่ลงท้ายด้วย ly นะครับ เช่น I visit Paris yearly เห็นไหมครับ yearly ลงท้ายด้วย ly คำที่ลงท้ายด้วย ly มักจะถูกวางไว้หลังประโยคครับ คราวนี้เราลองมาคลี่ขยายสูตรลับแบบที่ 1 เพื่อช่วยให้เราจำได้มากขึ้นนะครับ จากที่เราทราบไปก่อนแล้วว่า number บวก times บวก a และบวก period of time นะครับลองมาดูประโยคที่ 1 ครับ I clean my room once a week คำว่า once a week หมายถึงสัปดาห์ละครั้ง Number two, we go fishing twice a year หมายถึง twice a year เนี่ยหมายถึง 2 ครั้งต่อปี สังเกตนะครับ ตัวนี้มี a แล้วก็มี period of time คือใช้คำว่า week ข้อ 2 period of time ใช้คำว่า year มี a week a year แต่ข้างหน้าเป็น once แล้วทำไมไม่มี times ข้างหน้าเป็น twice ทำไมไม่มี times เป็นข้อยกเว้นนะครับ ถ้า 1 ครั้งต่อสัปดาห์เนี่ย หรือ 1 ครั้งต่อวันนะครับ 1 ครั้งต่อปี อะไรก็ช่างนะครับ 1 ครั้งเราจะใช้คำว่า once แทน number กับ times ไปเลย 2 ครั้งก็เหมือนกัน เราใช้คำว่า twice แทนคำว่า number กับ times ไปเลยนะครับ เราจะไม่หา number มาใส่นะครับ แต่ถ้า 3 ครั้งขึ้นไปเนี่ย เช่นข้อ 4 เนี่ย I play football three times a month ฉันเล่นฟุตบอล 3 ครั้งต่อเดือน ถ้า 3 ครั้งขึ้นไปจะเริ่มมีการใช้คำว่า times ซึ่งก่อน time ก็ต้องมี number ก็คือ three นั่นเอง three times, four times, five times, six times ไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยนะครับ อย่างข้อ 3 I meet him several times a year ฉันเจอเขาหลายครั้งต่อปี เดี๋ยวนี้ก็จะไม่บอกชัดนะครับว่ากี่ครั้งแต่หลายครั้งต่อปี กรณีเช่นนี้เข้าสูตรข้อที่ 1 ครับจำไว้ให้ดีนะครับ สูตรข้อที่ 2 ครับ สูตรลับช่วยจำก็คือว่า every บวกกับ period of time ดูนะครับ the period of time is in the singular form หมายความว่าไอ้คำว่า period of time เนี่ยมันต้องอยู่ในรูป singular form คือเป็นรูปเอกพจน์ตลอด ตรงนี้จะต้องเป็นรูปเอกพจน์นะครับดูครับ ทีนี้คำว่า periods of time หมายถึงอะไรได้บ้าง เช่นคำแรกครับ second หมายถึงวินาที minutes หมายถึงนาที hour ชั่วโมง day วัน week สัปดาห์ fortnight หมายถึง 14 วันหรือ 2 สัปดาห์นะครับ 2 weeks วงเล็บเอาไว้ให้ดูนะครับ month หมายถึงเดือน year หมายถึงปี morning ตอนเช้า evening ตอนเย็น night ตอนกลางคืน weekend วันหยุดสุดสัปดาห์ Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, etc. นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ เหล่านี้เขาเรียกว่าเป็น periods of time เข้าใจแล้วนะครับ เราจะเอาคำว่า every มาใส่คำเหล่านี้ และต้องให้มีค่าเป็น singular form เป็นเอกพจน์ด้วย มีค่าเท่ากับ 1 นั่นเอง For example, he goes swimming every Tuesday.
เห็นคำว่า every Tuesday ไหมครับ ไม่มี s นะครับ เพราะว่าคำว่า Tuesday เนี่ยหมายถึง period of time ซึ่งเราบอกแล้วว่าต้องอยู่ในรูป singular form คือไม่สามารถเติม s ได้นะครับ มีค่าเป็น 1 เสมอนะครับ ถ้าตามหลัง every นะครับ ซึ่ง every Tuesday ก็มีความหมายเหมือนกับ on Tuesdays เติม s นั่นแหละนะครับ เลือกเอาแบบใดแบบหนึ่ง อันนี้คือความท้าทายในการจดจำและการนำไปใช้เรื่องของภาษานะครับ ไปดูข้อที่ 2 Paul goes to the beach every weekend นะครับ every weekend หมายถึงทุกสัปดาห์ ดังนั้น weekend ก็จะไม่สามารถเติม s ได้ เพราะต้องเป็น singular form ตามสูตร period of time ตรงนี้นะครับ ต่อมาตัวอย่างที่ 3 Every day some employees go out for lunch นะครับ ทุกวันเลย every day บอกให้รู้ว่าทุกวันนะครับ คนงานเหล่านี้ออกไปกินข้าวนะครับ ออกไปกินข้าวข้างนอก ประโยคนี้อาจจะเปลี่ยนคำว่า every day ไปไว้ข้างหลังประโยคก็ถูกต้องเหมือนกัน เพราะเราทราบมาแล้วว่าคำกริยาวิเศษแบบที่2เนี่ยสามารถวางไว้ข้างหน้าประโยคก็ได้ หรือข้างหลังประโยคก็ได้ ประมาณว่ามีแค่นั้นนะครับ โอเค ไปดูสูตรลับช่วยจำข้อที่ 3 ครับ มีการใช้คำว่า on บวกกับ day of the week เราทำความเข้าใจกันก่อนว่า the day of the week is in the plural form and starts with the capital letter นะครับ หมายความว่าวันของสัปดาห์เนี่ยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เนี่ยวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ จะต้องอยู่ในรูป plural form หมายถึงรูปพหูพจน์นะครับ และต้องเริ่มต้นด้วยตัวอักษรใหญ่นะครับจำไว้นะครับ ต่อมาครับ ข้อสำคัญข้อที่ 2 คือ days of the week วันวันในสัปดาห์ทั้งหลายเนี่ย in English ในภาษาอังกฤษเนี่ยก็ตัวอย่างเช่น Monday Saturday Sunday อันนี้เป็นเรื่องง่ายใช่ไหมครับแค่ตอกย้ำเข้าไปเดี๋ยวกว่าจะลืมนะครับมาดูตัวอย่างกันเลย He studies his lessons on Sundays เห็นไหมครับ on ตามสูตรสีเขียว day of the week เขาใช้คำว่า Sunday แล้วเติม s เป็น Sundays หมายความว่าต้องเติม s ต้องเป็นรูปพหูพจน์ตามสูตร และต้องเขียนขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ เพราะเป็นวันเป็นชื่อเฉพาะนะครับSunday Monday ต้องเขียนขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่เสมอ เพราะเป็นชื่อเฉพาะของวันใช่ไหมครับฉะนั้น on Sundays
มีความหมายเหมือนกับ every Sunday หมายถึงทุกวันอาทิตย์ สังเกตนะครับ ถ้านำหน้าด้วยคำว่า every Sunday จะไม่เติม s ตามสูตรที่ 2 ที่เรียนผ่านมาเมื่อตะกี้ แต่ถ้านำหน้าด้วยคำว่า on Sunday ตัวนี้จะต้องเติม s อย่าลืมนะครับ
ไปข้อที่ 2 ครับ Mark watches football on Tuesdays เห็นไหมครับ ทุกวันอังคารเห็นไหมครับ เติม s เห็นไหมครับ 3 They go to the cinema on Wednesdays ทุกวันพุธนะเขาไปดูหนังทุกวันพุธเห็นไหมครับวันพุธราคาหนังก็จะถูกลงใช่ไหมครับราคาตัวหนังก็จะพิเศษหน่อยใช่ไหมครับ คราวนี้เราลองมาเทียบกับการบอกเวลาธรรมดานะครับอย่าสับสนนะครับไอ้3ประโยคข้างบนเนี่ยเป็นการบอกความถี่บ่อยในการทำกิจกรรมบางอย่างของคนเรานะครับแต่ไอ้2ประโยคข้างล่างเนี่ยเป็นตัวอย่างในการบอกเวลาธรรมดาถามถึงเวลาธรรมดานะครับเช่นประโยคที่1ครับ Where are you going fishing on Wednesday? เป็นการถามแค่ว่าวันพุธเนี่ยคุณจะไปตกปลาที่ไหนถามแค่นั้นไม่ได้บอกความถี่ความบ่อยอะไรเลยจึงไม่เกี่ยวกับการใช้คำกริยาวิเศษที่บอกความถี่นะครับ ประโยคที่ 2 George went fishing on Saturday evening.
จอร์จได้ไปตกปลาเมื่อเย็นวันเสาร์
ไปมาแล้วด้วยเป็น past tense ใช่ไหมครับดังนั้นตัวนี้ไม่เห็นความถี่ความบ่อยในการทำเลยบอกแค่วันและเวลาเฉยๆใช่ไหมครับอ๋อจะบอกวันบอกเวลาไม่เกี่ยวกับความถี่บ่อยย้ำนะครับโอเคมาถึงสูตรลับสุดท้ายสูตรลับที่4ครับแทนแทนแทนสูตรลับช่วยจำมีอยู่ว่าลงท้ายด้วย ly แล้ววางอยู่ท้ายประโยค ลงท้าย ly แล้ววางท้ายประโยคจำง่ายนะครับ คำที่ลงท้ายด้วย ly ไม่ใช่คำอะไรก็ได้นะครับต้องเป็นคำกริยาวิเศษที่บอกความถี่แบบเจาะจงเท่านั้น After the verb and after the object if there is an object หมายถึงว่า มันก็จะอยู่ท้ายประโยคเนี่ยนะครับตรงที่หลัง verb หรือหลังกรรมถ้ามีกรรมในประโยคโอเคไหมครับคำกริยาวิเศษบอกความถี่แบบเจาะจงชี้ชัดที่ลงท้ายด้วย ly ก็อย่างเช่น hourly daily weekly monthly yearly เป็นต้นนะครับลองดูตัวอย่างครับ 1. Joe calls his dad daily. Joe เป็นประธานเห็นไหม calls เป็นกริยา his dad เป็น object คือเป็นกรรมนะครับดังนั้นคำกริยาวิเศษที่ลงท้ายด้วย ly ก็จะวางอยู่หลังกรรมคือท้ายประโยคนะครับถ้าจะจำมากขึ้นหน่อยถ้าจะดูมากขึ้นหน่อยแต่จริงๆมันก็คือท้ายที่สุดของประโยคนะครับไม่ต้องจำอะไรให้ยุ่งยากเลยนะครับ ประโยคนี้ daily ก็จะหมายความว่าวันละครั้งคำว่าวันละครั้งก็คือรายวันประจำวันนะครับ ประโยคที่ 2 My boss pays me monthly นะครับก็คือเจ้านาย my boss งานเจ้านายของฉัน pays me ก็คือจ่ายตังค์ให้ฉันจ่ายเงินให้ฉันจ่ายเงินเดือนให้ฉันอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นรายเดือนนะครับเดือนละครั้งได้รับครั้งหนึ่งนั่นเอง รายเดือนประจำเดือนก็ว่าไปนะครับ 3. Most companies pay taxes yearly นะครับ Most companies pay taxes yearly หมายความว่า บริษัทส่วนใหญ่นะครับทั้งหลายเนี่ยนะครับก็จะจ่ายภาษีเป็นรายปีนะครับปีหนึ่งจ่ายครั้งหนึ่งนะครับต่อมา in the cold season ในฤดูหนาว he takes a shower weekly เขาอาบน้ำนะอาบน้ำฝักบัวนะครับรายสัปดาห์คือสัปดาห์ละครั้งนั่นเองนะครับอาจจะมีคนถามคุณว่า in the cold season how often do you take a shower ในฤดูหนาวเนี่ยคุณอาบน้ำบ่อยแค่ไหนบางคนก็ตอบว่านะ once a year นะครับหนึ่งครั้งต่อปีนะครับ กลัวเพราะมันหนาวมากใช่ไหมครับ เป็นไปได้นะ ท้ายที่สุดเราไม่ลืมที่จะให้ทุกคนได้ฝึกพูดบทสนทนาสั้นๆ อีกเช่นเคยนะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับ เพื่อเป็นการฝึกใช้ภาษาให้คล่องนะครับ จะได้สอบได้ด้วย จะได้เก่งขึ้นด้วยนะครับ Let's speak. A ถาม B ว่า How often do you cook? คุณทำอาหารคุณทำกับข้าวบ่อยแค่ไหน B ตอบ I cook almost every day. Almost every day จากคลิปที่แล้วเรารู้มาแล้วครับ ก็คือเกือบทุกวันนะครับ ไม่ได้หมายความว่า every day แต่ almost every day โอเค บทสนทนาสั้นที่ 2 A ถาม B ว่า How often do you get together with your family? บ่อยแค่ไหนที่คุณรวมตัวสังสรรค์กันกับครอบครัวนะครับ บ่อยหรือเปล่า B ตอบว่า I get together with my family every Sunday นะครับ ฉันรวมตัวสังสรรค์กับครอบครัวของฉันเนี่ยทุกๆวันอาทิตย์ ดังนั้นจะเห็นคำว่า every Sunday ไม่เติม s นะครับ อย่าลืมนะครับว่าถ้านำหน้าวันด้วยคำว่า every จะไม่เติม s แต่ถ้านำหน้าวันด้วยคำว่า on Sunday ตัวนี้ต้องเติม s ท้าทายนะครับ บทสนทนาสั้นที่ 3 A ถามว่า How often do you go to the bank? How often do you go to the bank? คุณไปธนาคารบ่อยไหม บ่อยแค่ไหน B บอกว่า On average โดยเฉลี่ยแล้ว I go to the bank ฉันไปธนาคาร once every 2 months 2 เดือนไปครั้งนั่นเองไม่ได้ไปบ่อยนะ ไป 2 เดือนต่อครั้ง โอเคไหมครับ เอาละหวังว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจมากขึ้นนะครับ เราผ่านมาแล้ว 3 คลิปนะครับ คลิปแรกบอกว่า adverbs of frequency เนี่ยคืออะไร มีกี่ชนิด คลิปที่ 2 ก็มาเจาะจงที่ชนิดแรก นี่คือคลิปที่ 3 ที่มาเจาะจงชนิดที่ 2 นะครับ และก็จะยังมีคลิปที่ 4 คลิปที่ 5 ตามมาเพื่อช่วยให้เราเข้าใจเรื่องนี้ให้มากยิ่งขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็คงพอประมาณนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมไปทบทวนนะครับ แล้วก็ฝึกนะครับให้ขึ้นใจนะครับ ก็อย่าลืมติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ Alright, I hope you enjoy my video. If you do, please subscribe to my channel. อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ Thank you for watching. Bye bye.